สวัสดีครับพี่น้องครับ ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้าน พามาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามมื้อเช้าอยู่ บ่อกุ้งสงขลานะครับเนาะพี่น้องครับ บรรยากาศบ่อกุ้งครับมื้อนี้ บ่อเก่าบ่อเดิม ถ่าย หลายคลิปแล้วครับบ่อนี้ครับ โอ้มาเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆนะครับ พี่น้องครับ ฟองนี่ก็เกิดจาก นี่นะครับเนาะพัดเพิ่นตีน้ำขึ้นมาจะเกิด จาก ลุงเพิ่นก็สิมาตักนะครับเนาะ ตักออกตักออกนะครับ ว่ามันไข่กบไข่อึ่งหมดแล้วครับ พี่น้องบรรยากาศ ฟอง เดี๋ยวจักหน่อย ถ้าลุงว่างก็ให้เพิ่นยกยอให้เบิ่งนะครับเนาะเบิ่งตัวกุ้ง อาจสิ80มื้อแล้วครับ พี่น้องครับ นอกจากบรรยากาศบ่อกุ้งก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ กล้วยนี่ผมถ้าจำความบ่ผิดนี่เพิ่นน่าสิปลูกได้ประมาณปีกว่าๆนะครับเนาะพี่น้อง มีแต่หวีใหญ่ๆ กล้วยนกกล้วยคนกินได้เบิดนะครับ พี่น้องครับ เรื่องกล้วย เฮ็ดได้ซุอย่างนะครับกล้วย ของหวานของคาวทอดก็ได้ กินสุกก็ดี ต้นเฮ็ดหยังก็ได้ครับ โอ้ แกงใส่ ไก่แกงใส่หยังก็ได้นะครับเนาะ ครับพี่น้องครับบรรยากาศ บ่อประมาณ4ไร่กว่านะครับเนาะ โดยประมาณนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปยกยอเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็น โตใหญ่ส่ำใด ครับพี่น้องครับก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการยกยอนะครับก็สิบ่มี วิธีหยังมากมายนะครับ เป็นการยกยอเบิ่ง กุ้งนะครับเนาะว่าเพิ่นกินอาหารดีบ่นะครับ อาหารเหลือหลายบ่จังซี่นะครับเนาะแต่ตัวนี้ก็ ตัวใหญ่แหละครับบ่ที่เคยยกที่ว่า75มื้อนะครับเนาะ มารวมมื้อนี้ก็น่าสิ80กว่าแล้วครับ หรือว่าอยู่ประมาณราวๆ80เนี่ยครับ80มื้อนะครับเนาะใครบอกกันมาเด้อครับ
เอาเลย
พี่น้องครับ
<laughs>
เอาเบิ่งวิธีการยกยอเบิ่งกุ้งนะครับเนาะ ประมาณ80กว่ามื้อนะครับ โดยประมาณ โอ้ ตัวนี้เมื่อกี้ยกช้าโพด บ่ค่อยเหลือ โอ้ กินอาหารดีอยู่ครับ โอ้ 80 นี่ ระวังตกนะครับเด้อ ไอ้ตากล้อง ระวังตกน้ำเด้อตากล้องเด้อ ตัวนี้ โอ้ หนักๆ พี่น้อง โอ้ กินอาหารดีอยู่ครับ ไอ้นี่คือขี้มันแม่นบ่ครับ อาหารเบิดแล้วเนาะครับเนาะ โอ้ กินดีอยู่ตากล้อง ไป เข้า ครับผม แล้วก็เมื่อกี้คือบรรยากาศการยกยอนะครับ เพื่อเบิ่งกุ้งว่ากินอาหารดีบ่นะครับ บรรยากาศบ่อกุ้งนะครับ 4 ไร่ บ่อนี้ บ่อที่ว่ามาถ่ายบ่อนี้ดูๆ ก็คือบ่ได้ย่างไกลเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับเนาะ ครั้งหนึ่งเคยมาเฮ็ดงานอยู่ภาคใต้นะครับเนาะ ลูกอีสานพลัดถิ่นหากินอยู่ภาคใต้เฮาเนาะครับเนาะ อยู่ไสก็สู้เวียกสู้งาน สู้สิ่งสู้อย่างเพื่อปากท้องครอบครัวคือเก่าล่ะครับ พี่น้องครับ ใช้ชีวิตด้วยความบ่ประมาท สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ